และร้อน ก็มาปิดท้าย ภาพของเจ้าของเดินตามหาสุนัขไซบีเรียนชื่อลูก้าของตัวเองบริเวณบ้าน สุดท้าย ไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะก้มดู จังหวะดีนะมันกำลังชักอยู่ใต้ท้องรถเคราะห์ดีที่ไปก้มหานะ
เนี่ยค่ะ
รีบถอยรถเลย
แล้วก็พยายามจะปั๊มหัวใจค่ะ เรียกคนมาช่วย แล้วก็รีบไปตักน้ำมาราดที่ตัวสุนัข
ล่าสุด น้องปลอดภัยแล้ว
ค่ะแต่ว่าเพลียมากนะคะแล้วก็เจ้าของโพสต์บอกว่าได้พาไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่ามีไข้แล้วก็แดดร้อนก็เลยเกิดอาการชักค่ะ
นี่ต้องผูกโซ่ไว้กลัวน้องจะไปนอนในสวนแล้วหาไม่เจอ
คือบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างไม่มีรั้วค่ะ
นี่ฮะ ตกลงมันปลอดภัยแล้วคือมันมีไข้แล้วแดดร้อนเลยเกิดอาการชัก
ค่ะ
แล้วนี่ สุนัขเนี่ยมันเข้าไปหาใต้ท้องรถมันเย็น เพราะอะไรมันเหมือนมีลมมาเนี่ยมันจะปะทะและเข้าใต้ไง แต่นี่เอาไม่อยู่เลย แล้วเคราะห์ดีไหมที่ออกตามหาพอดี
ใช่แล้วก้มเห็นพอดี
ตอนที่ออกมาแล้วก้มลงไปเห็นกำลังชักแล้วรีบถอยรถเนี่ย แล้วสุนัขเนี่ยมันไม่สามารถระบายความร้อนออกจากผิวหนังไม่เหมือนคน คนเนี่ยเหงื่อออกสุนัขมันออกไม่ได้ 6:48 น.เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ